หลังจากที่มีกระแสข่าวการเตรียมย้ายเวทีชุมนุมของกลุ่มม็อบกปปส.จะไปอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะคะก็มีความเห็นจากทางด้านของผู้ประกอบการย่านถนนราชดำเนินค่ะซึ่งได้สะท้อนความรู้สึกแล้วก็ผลกระทบที่จะได้รับจากการกลับมาชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่จะกลับมาชุมนุมอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะการค้าที่จะต้องสะดุดรายได้ที่จะต้องสูญหายเพราะว่านักท่องเที่ยวนั้นก็เรียกว่าต้องกระจัดกระจายหายไปหมดเช่นกันค่ะเราจะไปติดตามจากรายงานโดยทีมข่าว DNN ค่ะ
จากภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ประสบปัญหาชะงักงันอันเนื่องมาจากความวุ่นวายทางการเมืองตลอด 6 เดือนที่ผ่านมากำลังจะถูกซ้ำเติมให้แย่ลงอีกครั้งกับปฏิบัติการครั้งสุดท้ายของม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของสุเทพเทือกสุบรรณที่มีแนวโน้มจะกลับมาชุมนุมที่ถนนราชดำเนินอีกครั้ง จากการลงพื้นที่ถนนราชดำเนินรับฟังเสียงผู้ประกอบการที่ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยนักท่องเที่ยวเป็นหลัก ต่างบนไปในทิศทางเดียวกันถึงผลกระทบที่จะตามมากับการชุมนุม คือรายได้ในกระเป๋าที่ต้องหายไปเกินครึ่ง รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องปรับเปลี่ยนไป แดงสนิทวงศ์ณอยุธยาผู้ประกอบการขายน้ำผลไม้ปั่นกล่าวอย่างมีอารมณ์เมื่อรู้ว่าม็อบประชาธิปัตย์จะปิดถนนราชดำเนินเพื่อชุมนุมอีกครั้ง เพราะรายได้ที่ต้องหายไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวที่ไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่ เพราะการชุมนุมครั้งที่แล้วก็สร้างความเสียหายมาเยอะแล้ว การกลับมาชุมนุมอีกครั้งอาจต้องปิดร้านเพื่อความปลอดภัย
มันกระทบมันก็ลำบากอะลูกนะ ถามว่ากระทบไม่กระทบเนี่ยนะฝรั่งคนไหนเขาจะเดิน คนไทยเหรอ เขาก็ไม่เดินคุณเดินเขาก็ไม่ได้มาซื้อกินเราขายฝรั่ง ทุกวันนี้เราขายฝรั่งนะไม่ได้ขายคนไทยถูกไหมคะ ถ้าเราไม่มีฝรั่งแล้วเราจะทำอะไรกินนะถูกไหมล่ะ แน่นอน มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ม็อบมาเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นน่ะ ของเราตายทุกคน ถามว่าคนไหนที่บอกว่าดีอ่ะก็คนนั้นน่ะโกหก พูดเรื่องจริง ถามว่าเสื้อแดงมาช่วงนั้นถามว่าไม่ดีเรายังทำกินได้คุณ ลบกันตุ้มตุ้มตั้มตั้มวิ่งมาฝรั่งวิ่งมาอ่ะก็มันก็ยังมีถูกไหมเดี๋ยวนี้เหรอไม่มีอะไรฝรั่งยังไม่มีวิ่งแล้วมีแต่พวกเนี้ยพวกโจรทั้งหลายอยู่เนี่ย
ผู้ประกอบการหญิงที่ต้องหาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองรายนี้ยังสะท้อนความรู้สึกสงสารในฐานะเพศหญิงด้วยกันต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการรับภาระหนักบริหารประเทศในสภาวะถูกรุมทางการเมืองจากหลายฝ่ายขณะนี้ และขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับพวกผู้ชายที่กำลังรุมรังแกโดยไม่สนใจวิธีการว่าอยู่นอกเหนือรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยหรือไม่
เป็นห่วงถามว่าเป็นห่วงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะแม่แดงถามตรงๆมีความรู้สึกนะ สงสารนะเขาเป็นผู้หญิงนะแต่ผู้ชายทั้งนั้นนะที่รังแกเขาเนี่ย ถูกไหมล่ะ ทำไมคุณไม่เห็นว่า แม่ผู้หญิงนะเหรอมันได้แม่กระเทย ถูกไหม ถามว่าแก้เหรอ ให้เขาคุยกันดีกว่ามั้งแม่แดงว่านะ ให้เขาหันถ้า ถามว่ามันดี คุณอภิสิทธิ์เขาบอกเขาดีถูกไหม คุณยิ่งรักษณ์ไม่ดี ถามว่าคุณยิ่งรักษณ์เขาทำอะไรผิดมากล่ะคุณ ถูกไหมล่ะ แม่แดงเนี่ยคนไม่ได้มีการศึกษาเหมือนเขานะ แต่เรามองตามหลักความเป็นจริงถามว่าคุณยิ่งรักษณ์ไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนมาก ถูกไหม หรือว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะถามว่าคุณสุเทพก็เหมือนกัน ช่วงคุณดีคุณเคยมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้มั้งไหมอ่ะ ก็ไม่มีถูกไหมคุณก็เข้าพกเข้าห่อกันหมด
ตลอดการพูดคุยกับผู้หญิงแกร่งคนนี้สัมผัสได้ถึงประสบการณ์ในการต่อสู้ทางความคิดกับฝ่ายล้มล้างระบอบประชาธิปไตยได้เป็นอย่างดีในช่วงตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เธอยอมรับว่าลืมตาอ้าปากได้ตั้งแต่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาบริหารประเทศ การชุมนุมใหญ่ของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ที่ถนนอักษะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ เธอจึงพลาดไม่ได้ในการเข้าร่วมแสดงพลังรักษาระบอบประชาธิปไตย ทีมข่าว DNN รายงาน